ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจจะญายในการรับชมด้วยนะครับเมื่อสาวน้อยน่ารักคนหนึ่งถูกชายหนุ่มจับมาขังเอาไว้ในบังเกอร์ใต้ดินแล้วเธอจะเอาตัวรอดจากที่นี่ได้หรือไม่สวัสดีครับคุณกำลังอยู่ในช่องสดมาม่ามูฟวีวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า go in the bunker แล้วเรื่องราวต่างๆจะเป็นอย่างไร ผมขอหนึ่งไลค์เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับในปี2006อลริาเบตสาวน้อยที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมเธอเป็นเด็กที่รักสวยรักงามและอยู่กับครอบครัวเหมือนกับเด็กทั่วๆไปในเช้าวันนี้แม่ก็ได้ขับรถพาเธอเพื่อจะไปส่งขึ้นรถโรงเรียนเหมือนเช่นเคยเพราะว่าบ้านของอลริาเบตอยู่ในแถบชานเมืองและห่างไกลจากถนนหนทางพอมาถึงที่โรงเรียนอลริาเบต ก็มาเข้าเรียนตามปกติในระหว่างนั้นเธอก็ได้รับจดหมายจากเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาจะแอบชอบเธอซะด้วยโดยที่อลริาเบตก็รู้สึกเขินเขินเขาเช่นกันหลังจากโรงเรียนเลิกทุกๆคนก็เดินทางกลับบ้านซึ่งเด็กหนุ่มที่แอบชอบเธอก็เดินตามเธอมาด้วยพร้อมกับเพื่อนสาวอีกหนึ่งคนสักพักเด็กหนุ่มก็นำสมุนไพรออกมาสูบต่อหน้าเธอแถมเขายังชวนให้เธอมาสูบด้วยกัน แต่อลริาเบตก็รีบปฏิเสธเข้าไปซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ผู้ปกครองขับรถมารับเด็กหนุ่มและเพื่อนสาวของเธอกลับบ้านพอดีเด็กหนุ่มที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยขอนำสมุนไพรทั้งหมดมาซ่อนไว้ในกระเป๋าเรียนของอลิิาเบตซึ่งเธอก็ทำอะไรไม่ถูกแต่ก็ยอมให้เขาซ่อนของเอาไว้พอทั้งสองขึ้นรถกลับบ้านอลริาเบตก็ต้องเดินทางกลับบ้านคนเดียวเพราะว่าเธอขี้เกียจรอให้แม่มารับพอเดินไปได้สักพัก ในระหว่างทางก็มีชายหนุ่มที่ชื่อวิวสันกำลังยืนอยู่ที่กลางป่าเขาอ้างกับเธอว่าเป็นตำรวจแล้วขอให้เธอเดินมาหาเขาทีอลิซาเบตก็สองจิตสองใจแต่เธอก็เลือกที่จะเดินไปหาเขาพอวิวสันได้จังหวะเขาก็ขอจับกลุมตัวเธอข้อหาที่มียาเสพติดไว้ครอบครองเขาใส่กุญแจมือก่อนที่จะติดระเบิดห้อยไว้ที่คอของเธอด้วยพร้อมกับสั่งอีกว่าห้ามคิดหนีไปไหนเด็ดขาดอลิซาเบตตกใจมาก ซึ่งเหตุการณ์ทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นกับเธออย่างรวดเร็ววิลสันได้สั่งให้เธอเดินลึกเข้าไปในป่าแต่ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านของเธอมากนักพอมาถึงจุดๆหนึ่งเขาก็ยอมบอกกับเธอว่าตัวเขาเองไม่ใช่ตำรวจแต่แค่ลักพาตัวเธอมาอยู่ด้วยนั่นยิ่งทำให้อลิาเบตร,รู้สึกกลัวจนตัวสัน่นพร้อมกับร้องไห้คิดถึงครอบครัวตัดภาพมาที่ครอบครัวของเธอหลังจากที่เธอไม่ได้กลับบ้านแม่ก็โทรสอบถามไปยังเพื่อน ที่กลับจากโรงเรียนมาพร้อมๆกับเธอแต่เพื่อนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นเธอลงจากรถแล้วก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้านไปตัดมาทางด้านของวิลสันที่กำลังค้นหาอะไรบางอย่างบนพื้นป่าซึ่งมันก็คือประตูบังเกอร์ที่ซ่อนอยู่ใต้ดินนั่นเองบังเกอร์ซ่อนอยู่เนียนเอามากๆซึ่งถ้าไม่ได้สังเกตจริงๆก็คือไม่มีทางเห็นอย่างแน่นอนอริาเบตถูกบังคับให้ลงไปในบังเกอร์เมื่อเธอลงไปแล้ววิลสันก็สั่งให้เธอแก้ผ้า แถมเธอยังโดนเขาล่ามโซ่และถูกทำร้ายขืนใจในเย็นวันนั้นพอทุกอย่างสงบลงอลิซาเบตก็พยายามจะมองหาว่าภายในบังเกอร์จะมีอะไรที่ทำให้เธอหนีออกไปได้บ้างซึ่งในบังเกอร์ก็มีทีวีที่ใช้กับแบตเตอรี่แล้วข้าวของเล็กๆน้อยๆซึ่งเธอเองก็รู้ดีว่าบังเกอร์แห่งนี้ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากบ้านของเธอเลยแม่ของอลิซาเบตเมื่อเห็นว่าลูกสาวหายตัวไปแม่ก็โทรไปแจ้งกับตำรวจ แต่ทางด้านของตำรวจก็ยังชะล่าใจและคิดว่าเธออาจจะหนีไปเที่ยวพวกเขาจึงยังไม่ได้คิดที่จะออกตามหาเธอในระหว่างนั้นอลิซาเบตท,ที่อยู่ในบังเกอร์เธอก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสักชิ้นซึ่งพอตกกลางคืนเธอก็เลยต้องนอนหนาวและอยู่กับวิลสันจนถึงเช้าของอีกวันจนกระทั่งวันหนึ่งวิลสันได้เปิดทีวีเพื่อจะดูข่าวแล้วอลิซาเบตก็เห็นแม่ของเธอในข่าวด้วยซึ่งหัวข้อของข่าว กลับกลายเป็นว่าประกาศคนหายตัวและไม่ใช่คดีลักพาตัวซึ่งแม่ของเธอก็ได้แต่ภาวนาให้เธอนั้นกลับมาวิลสันได้พูดใส่อริาเบตว่าไม่มีใครหาเธอเจอหรอกแต่เธอก็ยังหวังลึกๆว่าถ้าหายตัวไปหลายวันเข้าเดี๋ยวทุกคนก็จะต้องออกตามหาเธอซึ่งพอเวลาผ่านไปตำรวจก็ออกตามหาตัวเธอจริงๆและพวกเขาก็ตามมาจนใกล้จะถึงบริเวณบังเกอร์อริาเบตที่อยู่ด้านใน ก็ได้ยินเสียงของตำรวจกำลังค้นหากันอยู่ในป่าเธอได้ยินแม้กระทั่งเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่บินผ่านเหนือหัวของเธอไปแต่เพราะบังเกอร์ที่ซ่อนอยู่เนียนมากแถมเธอยังโดนว,วิวสันขู่ว่าห้ามส่งเสียงอีกต่างหากจึงทำให้ตำรวจกับอาสาสมัครตามหาเธอไม่เจออีกทั้งยังสับสนกับรอยเท้าที่ทุกคนต่างเดินหากันมั่วซั่วไปหมดการตามหาเธอในวันนี้ก็เลยกลับกลายเป็นศูนย์เปล่าอาริสเบต เธอเกือบจะหมดหวังแต่แล้วก็คิดแผนการขึ้นมาได้ด้วยการทำให้วิวสันรู้สึกไว้ใจเธอมากขึ้นเธอเริ่มทำดีกับเขาทำเป็นว่ารักเขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาจนวิวสันเริ่มรู้สึกเชื่อและยอมให้เธอออกจากบังเกอร์ได้เธอได้ออกมาสูดอากาศภายนอกในช่วงเวลาสั้นๆตอนกลางคืน แต่หารู้ไหมว่าเธอพยายามเอาเส้นผมของตัวเองทิ้งเอาไว้ด้านนอก <_ S 1> เผื่อว่าบางคนจะได้มาเจอกับเส้นผมของเธออลริาเบต,ตบอกรักวิลสันทุกวันเธอได้ขอเขาเล่นเกมที่อยู่ในมือถือของเขาซึ่งวิลสันก็ใจอ่อนและกลัวว่าเธอจะเบื่อเขาก็เลยยอมให้เธอเล่นมือถือแต่จริงๆแล้วเธอวางแผนจะส่งข้อความขอความช่วยเหลือไปหาแม่แต่เพราะว่าอยู่ใต้ดินสัญญาณก็เลยไม่ค่อยจะมี เธอได้รวบรวมความกล้าเพื่อจะแง้มประตูบังเกอร์แล้วก็กดส่งสัญญาณออกไปแต่เธอก็ไม่มั่นใจว่าข้อความนั้นถูกส่งไปหรือยังเพราะต้องรีบปิดประตูก่อนที่วิวสันจะมาเห็นเข้าและแล้วแ,แม่ของอลริาเบตก็ได้รับข้อความจากลูกสาวในที่สุดข่าวของเธอก็ได้ออกทีวีแทบทุกช่อง ตำรวจก็รีบหาข้อมูลจนรู้ตัวคนร้ายว่าเป็นชายหนุ่มที่ชื่อวิลสันซึ่งก็เป็นบุคคลอันตรายเพราะว่าเขายังมีคดีติดตัวอยู่และก็แน่นอนวิลสันที่เห็นข่าวเขาก็รู้ตัวแล้วเช่นกันอลิซาเบตพยายามบอกกับวิลสันว่าเธอไม่ได้เป็นคนส่งข้อความแถมเธอยังแนะนําให้วิลสันรีบหนีไปถ้ากลัวว่าตำรวจจะมาจับตัววิลสันก็เริ่มคิดว่าจะฆ่าเธอทิ้งซะดีไหมหรือจะรีบหนีไปซะตอนนี้ ท้ายที่สุดเขาก็รีบเก็บข้าวของพร้อมกับสัง่งให้เธออยู่ที่นี่แล้วก็หนีออกไปจากบังเกอร์ในทันทีนั่นจึงทําให้อริาเบตถูกทิ้งไว้เพียงลําพังและอยู่ในบังเกอร์ตัวคนเดียวซึ่งกว่าเธอจะรวบรวมความกล้าได้ก็กินเวลาไปอีกหลายวันเพราะเธอไม่แน่ใจว่าข้างนอกนั้นปลอดภัยหรือเปล่าพอเธอออกมาจากบังเกอร์ก็รีบตะโกนส่งเสียงให้ทุกคนที่กําลังตามหามาเจอเธอในที่สุดซึ่งก็ถือว่าเป็นนรกใต้ดินที่อริาเบต ต้องเผชิญชะตากรรมอยู่ในนั้นยาวนานถึง10วันในเวลาต่อมาตำรวจก็จับผู้ชายที่ขังเธอไว้ได้ทันโดยที่วิลสันก็ถูกตัดสินโทษจำคุกทั้งหมด421ปียาวนานเหมือนถูกคุมขังไปชั่วชีวิตและไม่มีสิทธิ์ออกมาทำร้ายใครได้อีกเขาได้สารภาพกับตำรวจว่าในตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจทำบังเกอร์เพื่อเอาไว้จับอริาเบต ซึ่งเขาก็อ้างว่าตั้งใจเอาไว้ขังแฟนเก่าแต่เธอดันหนีไปได้ซะก่อนซึ่งในป่าแห่งนั้นก็ยังมีบังเกอร์อีกหลายอันที่เชื่อมไปยังบ้านของเขาแล้วก็เป็นไปได้ว่าวิลสันอาจจะวางแผนไว้สำหรับคุมขังหลายๆคนก็เป็นไปได้ก็จบไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง Girl in the Bunker ในปี2018ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สร้างมาจากเขาโครงเรื่องจริงโดยที่อลริาเบตเธอก็ถูกวิลสัน จับตัวไปขังไว้ในปี2006แล้วเธอก็ได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติในปี2013เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับหรือจะแชร์หนังเรื่องนี้ให้เพื่อนๆของคุณดูด้วยก็ได้และขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามให้กับเราสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ